นี่เป็นการลบจำนวนคละนะคะซึ่งเศษส่วนก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะไม่มีจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเพียงแค่เราเอาเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังมาคิดเฉยๆนะคะทีนี้คุณครูเคยบอกว่า,เ,าเมื่อเรื่องการบวกเศษส่วนจำนวนคลาเนี่ยถ้าเป็นจำนวนคละเราจะมีวิธีการหาอยู่กี่วิธีการบวก กี่วิธีที่คุณครูสอนไปน่ะสองครับสองวิธีวิธีแรกก็คือต้องทำให้จำนวนคล้ายอยู่ในรูปอะไรก่อนเศษส่วนเกินค่ะอยู่ในรูปเศษส่วนเกินเสร็จแล้วค่อยดำเนินการทุกอย่างก็คือต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาบวกกันถูกไหมใช่ไหมแล้ว,วิธีที่สองคืออะไรคะ น,นำตัวข้างหน้าของตัวค่ะมาบวกกันแล้วก็เอาตัวข้างหลังไปบวกกันอีกรอบค่ะอ่าก็คือให้นำจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าของจำนวนคระใช่ไหมเอามาบวกกันเสร็จแล้วก็เอาเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังไปดำเนินการการบวกเศษส่วนตามปกติเลยใช่ไหมค่ะทีนี้ปัญหา มันมักจะเกิดกับการลบถ้าเราใช้วิธีที่2เมื่อกี้นะคะมันจะเกิดกับการลบนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะมาแสดงวิธีทาให้ดูสองวิธีนะอันนี้เป็นวิธีทำสองวิธีนะคะคุณครูจะแบ่งออกเป็นวิธีที่1แล้วก็วิธีที่สอง่อะไปเอาวิธีที่1ก่อนวิธีที่หก็คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนจำนวนค้าให้อยู่ในรูปอะไรนะ อยู่ในรูปอะไรเศษส่วนเกินค่ะให้อยู่ในรูปเศษส่วนเกินนะคะก็เราก็นําสิ่งที่โจทย์กําหนดมาให้ก็คือจํานวน3เศษเจ็ดส่วนสิบลบกับจานวน2เศษห้าส่วนแปดก็เปลี่ยนได้อะไรจำนวนแรกได้อะไรเนี่ยตัวส่วนยังคงอะไร เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือตัวแรกก็ส่วนยังเป็นสิบเหมือนเดิมนะทีนี้เศษของเราหาได้ยังไงเอาตัวส่วนไปทำอะไรไปคูณกับตัวข้างหน้าอ<า>่าไปคูณกับจำนวนข้างหน้าก็คือสิบคูณสามเป็นเท่าไหร่สิบสามสิบแล้วก็บวกกับเศษข้างบนเนี่ยอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะสามสิบเจ็ดค่ะก็จะเป็นสามสิบเจ็ดอ่า แล้วก็ลบด้วยตัวนเนี้ยเนี่ยจำนวนค้าตัวที่สองตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือส่วนยังเป็นอะไรเหมือนเดิมแปดค่ะ <11 S 1> ส่วนเป็นแปดเหมือนเดิมตัวเศษข้างบนได้อะไรยี่สิบเอ็ด <21 S 1> ค่ะแปดคูณสองเป็นสิบหกสิบหกบวกอีกห้าก็จะเป็นยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดพอเราได้ อพอเราเปลี่ยนให้เศษพอเราเปลี่ยนให้จํานวนคละนะคะอยู่ในรูปเศษเกินเสร็จแล้วลําดับต่อไปเรามีหน้าที่ทําอะไรทำให้ตัวส่วนเท่ากันค่ะทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยใช้อะไรเข้ามาช่วยคะคอลนอครัเออคอนอโดยนำตัวส่วนก็คือส0กับอะไรคะ แปดค่ะสิบแปดแมาหาอะไรมหาโครโนเออมหาโครโนอ่าทีนี้อะไรที่สามารถหารได้ทั้งสิบและแปดลงตัวเพราะเราจะหาเอาสองมาหารสองอะไรได้สิบสองห้าค่ะสองห้าเป็นสิบสองอะไรได้แปด สองสี่ครับสองสี่เป็นแปดเก่งมากหารต่อได้อีกไหมไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีสุคูณแม่ใดที่สามารถหารได้อ่าทั้งสองตัวเนี้ยลงตัวเพราะว่าการหาคอรนโนก็คือต้องหารได้อย่างน้อยสองตัวถึงจะใช้ได้ใช่ไหมอ่าอันนี้มันมันไม่มีแล้วนะคะที่นี้คอร์โนคืออะไรคะ ครนรก็คือให้นำจํานวนที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหารสั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือเลขสองนะคะเอามาคูณกับบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจำนวนที่อยู่บรรทัดสุดท้ายก็คือ5กับ4เนี่ยคูณกันแล้วได้ครนรเป็นเท่าไหร่40ค่ะ40ดังนั้นตัวส่วนของเราต้องทําให้ส่วนเป็นอะไรถึงจะเท่ากัน สี <40. S 1> 40. 40. ่สิบค่ะสี่สิบทีนี้เศษสามสิบเจ็ดส่วนสต้องทำให้ตัวส่วนเป็นสี่สิบต้องคูณอะไรทั้งเศษและส่วนสี่ค่ะคูณสี่ทั้งเศษและส่วนทีนี้ฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ดเศษยี่สิบเอ็ดส่วนแปดเนี่ยต้องทำให้ตัวส่วนเป็นสี่สิบต้องคูณด้วยอะไรเอ่ยทั้งเศษและส่วน คคูณด,ด้วยห้าทั้งเศษและส่วนอ่ะก็จะได้เท่ากับอันนี้ได้เท่าไหร่เจซียี่สิบปดใส่แปดทดเท่าไหร่สามยี 28, ส่สิบแปด 2, อนนอก็ใแ่แปดทดสองตัวเนาะต่อไปสีคูณสามเป็นเท่าไหร่สองสองบวกกับเศษอีกสองเป็นเท่าไหร่ สี่ค่ะเป็นสิบสี่ตัวส่วนเท่าไรส่วนส่วนเป็นสี่สิบสี่สิบอืมแล้วก็ลบด้วยฝั่งนี้หน้าอะไรเนี่ยยี่สิบเอกคูณห้าได้เท่าไรหนึ่งร้อยห้าค่ะเออหนึ่งร้อยห้าส่วนด้วยเท่าไรสี่สิบค่ะส่วนด้วยสี่สิบทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วลบกันได้หรือยัง ได้แล้วครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลบหนึ่งร้อยห้าเหลือเท่าไรสี่สิบสามค่ะอ่าก็จะได้สี่สิบสามเศษสี่สิบสามส่วนสี่สิบต่อแบบนี้ได้เลยไหมไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้มันเป็นเศษส่วนเกินค่ะใช่มันเป็นเศษส่วนเกินเราต้องทําให้เศษเกินอยู่ในรูปอะไร จำนวนค้ะโดยการเปลี่ยนตัวอะไรยังคงเหมือนเดิมตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือยังคงเป็นสี่สิบเหมือนเดิมสี่สิบคูณอะไรได้ใกล้เคียงสี่สิบสามที่สุดคูณหนึ่งเออสี่สิบคูณหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็นสี่สิบสาม ส,ะสะามค่ะอีก3นี่ข้อนี้ก็จะตอบแบบนี้อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งก็คือต้องทำให้จำนวนคล้ายอยู่ในรูปของเศเกินพอทำให้อยู่ในรูปเศเกิ์เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องนำตัวส่วนมาหาคอรอนอเพื่อที่เราอยากรู้ว่าตัวส่วนที่เราจะทำให้มันเท่ากันเนี่ยมันคือเลขอะไรพอเราได้แล้วเราก็มาทำให้ตัวส่วนเท่ากันเสร็จแล้วเราก็สามารถลบก,กันได้เลย แต่ว่าลบก,กันเสร็จแล้วต้องเช็คดูคําตอบก่อนว่ามันเป็นเศษเกินไหมถ้ามันเป็นเศษเกินนักเรียนก็ต้องทําให้เศษเกินอยู่ในรูปจํานวนคา้าแต่ถ้ามันเป็นเศษส่วนที่สามารถตัดทอนได้อยู่นักเรียนก็ต้องตัดทอนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ําโอเคไหมโอเคบับต่อไปเป็นวิธีที่สองทีนี้วิธีที่สองคุณครูเคยบอกว่าให้นําจํานวนที่อยู่ข้างหน้า มาบวกเอามาลบกันเนาะอันนี้เป็นวิธีลบเนาะอันนี้ก็ต้องเอามาลบกันนะคะแล้วก็ตัวเศษส่วนข้างหลังก็นําไปลบกันอีกรอบหนึ่งใช่ไหมค่ะก็จะได้เท่ากับนักเรียนก็นําจํานวนที่อยู่ข้างหน้าของจํานวนคระเนี่ยก็คือเลขสามกับเลขอะไรจํานวนที่อยู่ข้างหน้าเลขสอ่ะ จำนวนที่อยู่ข้างหน้าก็จะมี3กับอะไรนะกับ2ใช่ไหมสองอ่าให้เอามาลบกันนะคะเราก็จะได้ว่า3เนี่ยลบ2แล้วก็ใส่วงเล็บก่อนนะใส่วงเล็บเอาไว้แล้วก็บวกด้วย ต้อ,อันนี้ต้องใช้เครื่องหมายบวกเป็นการเชื่อมของจํานวนคระนะคะแปลว่าอันนี้เป็นวิธีลบก็คือเอาจํานวนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาลบกันแล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งก็จะนําเศษส่วนมาลบกันนั่นก็คือเศษ7ส่วน10ลบเศษ5ส่วน10อันนี้นักเรียนมองเห็นไหมเห็น,นะคะ่ะโอเคทีนี้ เอาจำนวนน้ำที่อยู่ข้างหน้านะลบกันเหลืออะไรคะสามลบออกสองเหลือคุณครูยัผิดนะนี่เปิ่งครับแล้วก็บวกกับเศษส,ส่วนที่อยู่ข้างหลังก็คือเอาเศษส,ส่วนอยู่ข้างหลังเนี่ยมาลบกันนั่นก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบลบเศษห้าส่วนแปดลบกันได้ไหมเศษส,ส่วนที่อยู่ข้างหลังอะตอนเนี้ย ไม่ได,ไได้ก็ต้องทําให้ส่วนเท่ากันก่อนดังนั้นเราต้องนำ10กับ8เนี่ยมาหาคอรนอถูกไหม,ไมไเราต้องหาใหม่ไหมเราหามาแล้วอะ่ะไม่ต้องไม่ต้องหาใหม่นะคะอ่ะหนึ่งอันนี้ก็เอามาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บวกกับเจเจ็ดส่วน10เนี่ยคูณด้วยอะไรถึงจะได้ตัวส่วนเป็น40เพราะเราหาคอรนอได้40 <4 S 2> <4 S 1> คูณสคูณสทั้งเศษและส่วนแล้วก็ลบด้วยเศษ5้ <5 S 1> ส่วนแคูณอะไรถึงจะได้ตัวส่วนเป็น40 5สค่ะคูณ5ทั้งเศษและส่วนอ่าเสร็จแล้วบรรทัดต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะอันนี้หนึ่งอย่าลืมบวกมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันหายนะคะอ่ะสีคูณเได้เท่าไหร่ ยีเท่าไหร่สี่เจอะไรสีแปครับอ่ายีสแปส่วนด้วยสี่สแล้วก็ลบด้วยอะไรคะลบด้วยอะไรอีกตัวนึงอ่ะยี่สหส่วนสีอันนี้ก็จะได้ยีสห้าส่วนสี่สิบ นี้ยังมองเห็นไหมย,ยังมองเห็นไหมคะเห็นค่ะ,ะก็จะได้หนึ่งบวกในวงเล็บลบกันเหลืออะไรเนี่ยยี่สิบแปดลบออกยี่สิห้านะเพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วสามค่ะสา,สามส่วนสีสิบอ่าสามส่วนสี่สิบทีนี้เวลาเราจะตอบให้เอาเครื่องหมายบวกออกมันก็จะเป็นจำนวนคละปกติเลย ก็จะได้เท่ากับอะไรจำนวนหนึ่งาส่วนสี่สิบครับส่วนสี่สิบเก่งมากครับยากไหมยากครับยากว่ะหมยตายแล้วสอนยังไงให้มันยากเนาะบัดนีเนาะชอบวิธีไหนชอบวิธีสองค่ะชอบวิธีสองเพราะอะไร มันง่ายดีค่ะมันง่ายดีตัวเลขเยอะไหมไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ว่าเธอดูวิธีที่หนึ่งสิหลักอะไรเลยอ่ะคูณยากครับวิธีที่หนึ่งนี่แบบหลักร้อยครับหลักร้อยอ่ะแต่ว่าวิธีที่สองนี่แบบหลักอะไรอ่ะหลักสิบครับหลักสิบเธอก็เลือกมาให้มันถูกวิธีนะคะข้อนี้ข้อนี้นักเรียนจะเลือกใช้วิธีไหนอ่ะคุณครูแห่งเรียนแบบเป็นคนเลือกเองเลยดีกว่า วีที่หนึ่งครับอ่าวิธีที่หนึ่งวิธีที่หนึ่งนะคะก็อ่าเอาจำนวนคลาสที่โจ์กำหนดมาให้ให้มาทำอะไรก่อนเปลี่ยนเศษส่วนครับเปลี่ยนให้เป็นเศษอะไรเ,เศษส่วนเ,นนเ,นเศษส่วนเกินก็อ่า ตัวแรกเลยนะคะจำนวน3เศษ3ส่วน8เอามาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนเกินตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือยังคงเป็น8เหมือนเดิมตัวเศษได้อะไรอะ่ะ3คูณ8 24 24บวกอีก3เป็นเท่าไหร่27ค่ะ27นะคะแล้วก็ลบด้วยจำนวน1วนงเศษ5ส่วน6เอามาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินตัวส่วนยังคงเป็น6เหมือนเดิม แต่ตัวเศษตรงนี้ได้อะไรสิบเ <11 S 1> อ็ดใช่เศษตรงนี้เป็นสิบเอ็ดทีนี้ต่อไปเราต้องทําอะไรให้เท่าก,นนากนันส่วนให้เท่ากันครับส่วนให้เท่ากันโดยเราจะใช้เรื่องอะไรเข้ามาช่วยออคอนอค่ะคอนอเข้ามาช่วยนะคะโดยเอาตัวส่วนก็คือแปดกับหกนะคะ ให้เอามาหาคอร์นอนักเรียนแปดกำหกเอาอะไรมาหารดีหารได้ทั้งสองตัวเนี่ยสองครับสองค่ะสองสองอะไรได้แปดสองที่ครับสองสี่เป็นแปดสองอะไรได้หกสองสามสองสาเป็นหกหมดหรือยังหมดแล้วครับหมดแล้วคอร์นอเป็นเท่าไหร่ คอลอนอเป็นเท่าไหรอนอค่คอลอนอคือ24คนอ,ค,อ,อ,นอคือ24ถูกต้องนะคะทีนี้เราก็มาทำส่วนใ้เท่ากันก็คือต้องทำส่วนให้เป็น24ดังนั้นนะคะ27ส่วน8ตรงนี้เราต้องหาตัวมาคูณนะให้ได้ตัวส่วนเป็น24คูณอะไรดี สามครับคูณสาทั้งเศษและส่วนเก่งมากครับอ่ะแล้วก็ลบด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็นเศษสิบเส่วนหเนี่ยส่วนมันเป็น6กตอนนี้ยแต่ว่าคุณครูจะทําให้มันเป็น24เท่ากันคูณด้วยอะไรดีคูณด้วยอะไรอ่ะคูณด้วย4ทั้งเศษและส่วนถูกต้องนะคะเก่งมากต่อไป อ่ะยี่สิบเจ็ดคูณสามได้เท่าไหร่สามเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสองสามสองเป็นหกบวกอีกสองเป็นเท่าไหร่เ8็แปดครับอ่าเป็นแปดตัวส่วนก็จะได้ยี่สิบสี่แบบนี้อ่ะต่อไปตัวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย สีสี่ค่ะสี่สิบสี่ส่วนด้วยอะไร <44. S 1> ส่วนด้วยยี่สิบสี่อ่าลบกันเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถลบกันได้ลบกันได้ไเลยสามสิบเจ็ดครับเออสามสิบเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบสี่ตอบแบบนี้ได้เลยไหมตอบได้เลยไม่ได้ค่ะไม่ได้เพราะอะไรคะ ม,ม,มันอยู่ในรูปเศษส่วนเกินค่ะใช่มันอยู่ในมันอยู่ในรูปเศษเกินเราต้องทําให้เศษเกินอยู่ในรูปอะไรจานวินจานวนจางนวงนค้าโดยตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือยังคงเป็นยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะคะแล้วยี่สิบสี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับสามสิบเจ็ดมากที่สุดหนึ่งครับอ่ายี่สิบสี่คูณหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็นสามสิบเจ็ดเท่าไหร่ดี สามาขาดอีก13เก่งมากข้อนี้ก็เลยจะตอบจำนวนหนึ่งเศษสิส่วนด้วย24อันนี้งงไหมไม่งงค่ะไม่งง